สวัสดีทุกคน ฉันมีชื่อว่าลินดานะ ฉันอาศัยอยู่กับยายสองคน ชีวิตของฉันในตอนนี้ก็เรียนมัธยมปลายอยู่อะนะ แต่ด้วยหน้าตาที่ขี้เหร่ เพื่อนๆมักเรียกฉันว่ายายหน้าสิว ซึ่งมันแย่มากๆเลย แต่ฉันก็เป็นคนที่ขยันเรียนมากๆ พร้อมกับทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยเพื่อเลี้ยงคุณยายและตัวฉันเอง แต่คุณยายของฉันเป็นอัลไซเมอร์ด้วยล่ะ ซึ่งฉันเป็นห่วงท่านมากๆ บางครั้งท่านก็หลงหลงลืมลืม
อ้าว รินดา จะไปไหนล่ะ ไปส่งยายที่โรงเรียนหน่อยสิ ยายต้องรีบไปโรงเรียนแล้ว มันสายแล้วอะ
คุณยายเรียนจบมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็นั่นแหละนะ ยายของฉันเองแหละ ท่านมักจะเป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำเลย เอ้านี่ก็ดึกแล้วสิ ฉันต้องรีบไปนอนแล้วล่ะนะ พี่ พี่เอาฉันสายแล้วสายได้ยังไงกันเนี่ย จะต้องรีบไปอาบน้ำแล้วสิ เอาฉันต้องมาจัดกระเป๋าอีก ต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยอย่าลืมเป็นอันขาดเลย แล้วก็หนังสือด้วยถ้าลืมนี่แย่แน่เลยอะ่ะ เออต้องรีบไปแล้วสิ
เดี๋ยวสิหลานรัก ไม่กินข้าวกินปลาก่อนหรือไง
อ้าวไม่อะค่ะ คุณยาย ตอนนี้หนูสายมากแล้วหนูต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ คุณยายหนูไปก่อนนะ เอาถึงโรงเรียนสักที ฉันต้องเก็บกระเป๋าก่อน แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือหนังสือ เฮ้ย ดูนั่นสิพวกแกยีหน้าสิวแหละ ฉันอยากได้หนังสืออยู่พอดีเลยด้วย เข้าไปหามันกัน อ่า มีเรื่องอะไรกับฉันงั้นเหรอ ฉันต้องรีบไปเข้าเรียนน่ะ เออคือเธอตามฉันมาหน่อยดิแม่ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยนิดหน่อยน่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจากเธอมากๆเลยล่ะ อ๋อ งั้นเหรอ เออ ได้สิได้สิ เดี๋ยวฉันจะตามไป เฮ้ย แกพวกแก๊งนั้นหาเรื่องอีกแล้วไปตรงอื่นกันเถอะ ฉันต้องการหนังสืออันนั้นที่เธอถืออยู่ ต้องการเดี๋ยวนี้อ๋อแต่ครูเขาจะตรวจหนังสือนะ แล้วฉันจะทำอย่างไงล่ะ นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน นั่นมันเรื่องของเธอ เอามานี่ ถือไว้แคทเธอรีน ส่วนเธอน่ะ ไปได้แล้ว เห็นหน้าแล้วมันขยักขยง ก็บอกให้ไปยังไงล่ะ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ยืนซื่อบื้ออยู่ได้ ไปโอ้ยโอ้โอ้แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ต้องโดนครูตีแน่เลย ทำไมพวกนั้นต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูให้เตรียมหนังสือมาใช่ไหม ครูได้แจ้งไปแล้วนะว่าให้เตรียมมา ถ้าใครไม่ได้เตรียมมาจะโดนตีนะ เอาละถ้าครูเรียกชื่อใครให้คนนั้นขานรับนะ แล้วชูหนังสือขึ้น เข้าใจตรงกันนะ คนแรกเด็กหญิงเมอา
เอามาค่ะครู
คนต่อไปเลยนะ เด็กหญิงไวโอเลต
อยู่นี่ค่ะ เอามาค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงแคทเธอรีน
เอามาค่ะ อยู่นี่ค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงรินดา
คือว่าหนู ไม่ได้เอามาค่ะ
งั้นเธอออกมาหน้าห้องเดี๋ยวนี้เลย ครูจะตีเธอแล้วก็หักคะแนนนะ มาออกมาเดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะทุกคนดูไว้นะ คนที่ไม่ทำตามคำสั่งของครูต้องโดนแบบนี้ แล้วก็ครูจะหักเธอ10คะแนนนะ เข้าไปได้
โดนหัก10คะแนนเลยเหรอ
วันนี้ครูก็จะมาสอน
<laughs> สมน้ำหน้า แต่เธอคงจะไม่เจ็บสินะ เพราะมือเธอน่ะมันด้านอยู่แล้วยังไงล่ะ
นี่พวกเธอเงียบเดี๋ยวนี้
เฮ้ยถึงเวลาพักกลางวันสักที ถ้าฉันได้กินอะไรอร่อยอร่อยคงจะดีขึ้นเองแหละนะ น้ำสตรอเบอรี่โซดาที่ฉันชอบ แล้วก็สปาเกตตี้ราดซอสมะเขือเทศ โอเคไปหาที่นั่งกันโห คนเต็มโรงอาหารเลย ฉันจะนั่งตรงไหนดีเนี่ย เฮ้ย พวกแกดูนั่นดิยายหน้าสิวมันกำลังหาที่นั่งอยู่แหละ เรารีบไปแย่งมันดีกว่าไหมเอาดิ ฉันก็อยากรู้ว่าหน้ามันจะเป็นยังไง คงจะหน้าเอ๋อเลยแหละนะอ๋อ งั้นฉันนั่งตรงนั้นดีกว่า แกคงไม่ได้นั่งตรงนั้นหรอกนะ เพราะว่าที่ตรงนี้ฉันกับเพื่อนจองไว้แล้วยังไงล่ะ ดังนั้นก็ไปนั่งที่อื่นซะนะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอจองเอาไว้ โอ๊ย ถ้ารู้แล้วก็รีบไปซะสิ เกะกะขวางทางจริงๆ ยืนมืออยู่ได้ เฮ้ย ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยฮึบ อุ๊ยขอโทษนะ พอดีฉันก้าวผิดจังหวะ สะใจชะมัดเลยอ่ะ ดูหน้ายายนั่นสิโคตรเอ๋อเลยอ่ะ ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยฉันไม่เข้าใจเลย ฉันนั่งร้องไห้แล้วก็เผลอหลับไป เอ้ยยายนั่นนอนน้ำลายยืดเลยอ่ะ มีเรื่องให้สนุกอีกแล้ว เข้าไปถ่ายรูปมันเลยดีกว่า หน้าไม่ไหวเลยจริงๆยายนี่มันขี้เหร่จริงๆเลยนะ ดูรูปมันสิพวกแก อย่างนี้ต้องโพสต์ลงโซเชียลสักหน่อยละ ตลกอ่ะ พวกเธอทำอะไรนะก็เราเห็นเธอน่ารักดีก็เลยถ่ายรูปไปลงโซเชียลสักหน่อย ไม่นะ พวกนั้นถ่ายรูปฉันไปลงโซเชียลงั้นเหรอ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ คุณยายต้องเป็นห่วงฉันแน่ๆเลย ถ้าเห็นฉันร้องไห้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องเช็ดน้ำตา แล้วก็เข้าไปเรียน
อ๋อสวัสดีนักเรียนทุกคนมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะ ตั้งใจเรียนกันด้วยล่ะ วันนี้ครูก็จะมีคำถามมาถาม ถ้าใครที่ตอบได้ก็บวกไปเลยนะ10คะแนน คำถามมีอยู่ว่า สูตรหาความยาวของเส้นรอบวงคืออะไร
หนูค่ะหนูตอบได้ ชิทำเป็นเก่ง
อ้าวเด็กหญิงรินดาตอบมาเลย
2 พายอาค่ะคุณครู
อ๋อเป็นคำตอบที่ถูกต้องบวกไปเลยนะ10คะแนน
อยากจะโชว์ให้คนอื่นเขารู้นะสิว่าตัวเองเก่ง อวดเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยแกเนี่ย
วันนี้ก็หมดคาบแล้วสินะ โอเค งั้นทุกคนกลับบ้านได้แล้วก็อย่าลืมเรื่องที่ครูสอนล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู ตอนนี้ฉันต้องไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วสิ late มามากแล้วต้องเอากระเป๋าก่อนแล้วก็รีบไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยพวกแกวันนี้ไปกินไอติมกันป่ะ เลิกเรียนไม่มีอะไรทำเลยอะไปป้าไปป้าฉันไปด้วยละหนึ่ง ไม่มีอะไรทำเหมือนกันเลย เฮ้ยพวกแกเดี๋ยวฉันไปหาแฟนก่อนนะ เดี๋ยวตามไปที่หลังแล้วกัน แหมจ้าจ้ายายคนมีแฟน รีบๆหน่อยละกันนะ รู้แล้วน่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้าพอดีเลิกเรียนช้าไปหน่อยอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่ว่าอะไรเธอหรอก เอองั้นก็ฝากร้านด้วยนะ ฉันจะกลับแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ
ค่อยโล่งดีนะไม่โดนว่าอะไร ฉันต้องรีบเปลี่ยนชุดละ สวัสดีค่ะ เชิญชวนทุกคนเข้ามาในร้านไอติมของเราก่อนนะคะ ไอศครีมมีหลากรสหลากสีเลยนะคะ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ มีทั้งช็อกโกแลตผลไม้แล้วก็ไอซิ่งเลยนะคะเชิญชวนเข้ามาก่อนได้นะคะ
พวกแกดูนั่นสิ เอ๊ะ นั่นมันยายหน้าสิวนี่ แต่งตัวอะไรของมันนะ
เอ๊ะ นั่นมัน พวกนั้นนี่นา ถ้าเกิดเห็นฉันใส่ชุดนี้ต้องล้อฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ จะกลับก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ย มีแต่ต้องเผชิญหน้าเท่านั้น นี่มาช้าจังเลยนะยะ รู้ไหมว่าลูกค้าเขารออยู่เนี่ย อ๋อ ฉันขอโทษนะที่มาช้า แล้วพวกเธอจะรับอะไรดีล่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอามาให้ เอาสตรอเบอรี่3แล้วก็มะนาว1เร็วๆนะยะ ฉันขี้เกียจรอนาน ได้ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอามาให้เลยนะ มาแล้วมาแล้ว ขอโทษนะที่ให้พวกเธอรอนานน่ะ ตอนนี้ฉันเอาสตรอเบอรี่มา2อัน พวกเธอรอสักครู่นะ เดี๋ยวอีก2อันฉันจะรีบเอามาให้เลย ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ฉันขอโทษนะที่ให้พวกเธอรอนานน่ะอ๋อนี่มะนาวของเธอแล้วก็สตอโอ้โอ้โอ้ขอโทษ ฉันทำร่วงไปซะแล้ว
เฮ้ย ถืออะไรของเธอเนี่ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ไปเอามาให้ฉันใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอามาให้ใหม่เดี๋ยวนี้เลย ขอโทษนะ ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว นี่นะสตรอเบอรี่ของเธอ ฉันขอโทษนะเมื่อกี้ที่ฉันทำหล่นน่ะ เอ๊ะ นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันเส้นผมของใครกันเนี่ย เอ๊ะ มีเส้นผมงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอามาให้ใหม่นะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ ฉันกับเพื่อนต้องได้กินฟรีนะ เพราะมันเป็นความผิดของเธอ
ได้สิได้สิงั้นฉันขอตัวก่อนนะ
<laughs> หลอกง่ายชะมัดเลย แถมยังได้กินฟรีอีกด้วยถ้างั้นพวกเรามากินทุกวันเลยดีกว่าไหมให้ไอ้เจิมนั่นเป็นคนจ่ายตังค์
เฮ้ย ทำไมฉันต้องมาเจอพวกนั้นด้วยเนี่ย ค่าไอติมฉันก็ต้องเป็นคนจ่ายให้พวกนั้นสินะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องรีบทำงานแล้วก็กลับไปหาคุณยาย ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เลิกงานสักที นี่ก็ดึกแล้วสินะ ตอนกลับฉันแวะไปซื้อขนมให้คุณยายดีกว่า ดีนะที่ร้านยังไม่ปิด ฉันรีบเข้าไปซื้อดีกว่า จะได้กลับไปหาคุณยายโอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ฉันจะเลือกอะไรดีนะ งั้นเอาครัวซองสตรอเบอรี่แล้วก็โดนัทช็อกโกแลตละกันนะ รีบไปจ่ายตังค์ดีกว่า นี่ค่ะ ช่วยคิดตังค์ให้หน่อยนะคะ
เออครัวซองสตรอเบอรี่แล้วก็โดนัทช็อกโกแลตนะ เออ ทั้งหมด 30 บาทจ้ะหนู
ทั้งหมด 30 บาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ
คุณยายคะ หนูกลับมาแล้ว คุณยายอยู่ไหนเหรอคะ อ้าว คุณยายหลับไปแล้วเหรอเนี่ย งั้นฉันไปเก็บกระเป๋าก่อนละกัน คุณยายคะ คุณยาย หนูซื้อขนมมาให้คุณยายค่ะ ตื่นมากินก่อนนะคะ คุณยาย
เออ เออ ลินดาเหรอ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอหลานรัก ทำไมวันนี้หลานกลับช้าจังเลยล่ะ ปกติจะกลับไวกว่านี้นะ พอดีลูกค้าที่ร้านเยอะมากเลยค่ะคุณยาย นี่ค่ะ หนูซื้อขนมมาให้คุณยายด้วยนะ ไปนั่งกินตรงนู้นก่อนค่ะ
โอ้ ได้จ้ะ ได้จ้ะ
นี่ค่ะคุณยาย หนูซื้อมาให้คุณยายคนเดียวเลยนะ มีแต่อันที่คุณยายชอบทั้งนั้นเลย
ขอบใจมากนะจ๊ะ ลินดา ที่จริงก็ไม่ต้องซื้อมาให้ยายก็ได้นะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะจ๊ะหลาน โอ้ แต่กลิ่นนี้มันหอมจริงๆ เลยนะ อืม อร่อยจริงๆ เลยจ้ะหลาน
ว้า หนูดีใจจังเลยค่ะที่เห็นคุณยายกินแล้วอร่อย แค่เห็นคุณยายมีความสุขฉันก็มีความสุขแล้วล่ะนะ